คำต้องห้ามอ่ะห้ามพูดคำ
ห้ามพูดคำวนหัว
บ่ได้เบิ่ง TikTok
แต่คุณน่ะต้องหลอกล่อให้หมู่อะเว้าบ่แม่นว่าคุณบ่ปาก
ใส่เหลี่ยมจังไดก็ได้ให้สมมติว่า
เออ
มึงมีคำว่า
ทำเอา
ทำเนี่ยเอา
กูต้องพยายามให้มึงบอกเขาว่าทำ
แต่เขาจะอาจจะล่อตรงข้ามก็ได้
ก็คือมึงตายเพราะว่าคำว่าทำน่ะอยู่ถึงหัว
เพราะเป็นยังไม่ต้องให้เกี้ยงรู้
โอเคได้
อ่ะเริ่ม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 
ทุกคนหลับตาค่ะ
เข้ามา
เออมีกรรมการหลายเด้อสามคนเหมือนเด้อ
บ่ได้ลืมตาได้เอามาอยู่
เอาเป๊กไอเบลเป๊ก
หลับไว้นะหลับไว้นะ
เมื่อกี้มันฉีดเมื่อตาต้อง
อย่ามืนอย่ามืน
กูได้เมื่อนตาดีตาเลย
กูนั่งข้างในเบิ้งชูกูก็เห็นแล้ว
อย่าบอกตัวปากดิ
คุยเดี๋ยววะ
มึงกินหรอบอก
ติดแล้วหลับตา อย่าเพิ่ง
แม่ง
ดู
กูย่านกูตายกูบอกดูวะ
ไอเบียวบอกได้
เดี๋ยวเด้อ
ผู้ใดว่าบอกกับถึกปั๊บเด้อ
นี่ไอเบียวคนบอกถึกเป๊กแล้ว
เดี๋ยวถ้าบอกให้มื่นตาสิเริ่มจับเวลาเด้อ
เขาแสดงว่าท่านเลยแบบจับเวลา
อ่ะทีนี้ ทุกคนเวลาอ่ะทุกคนลืมตาได้แต่เราจะบอกสัญญาณจับเวลาอ่ะทุกคนลืมตาเอานะ ทุกคนลืมตานะ
สิก็ได้
อ่ะเราจะจับเวลา เดี๋ยวนะ เราจะจับเวลา 5 นาทีนะคะ เริ่มค่ะ เริ่มค่ะ เริ่มทุกคนอย่างเงียบ
อยากว่า
บ่ท่านหมูเลย
กลายเป็นว่า
บอกว่า
เออ
สูบ่ได้กินหรอก
ท่านหมูบ่เมื่อกี้
บ่ทันดอกนี่
ท่านวะ
เดี๋ยวเขาเสียหาย
เอ้า
อ้าวเดี๋ยว
คิว
แกออกมา
มาดูมาดู
ถือว่าคิวเหรอ
บางนี้ละ
เพราะว่า
เขาต้องเอามันให้ลง
เพราะว่าอย่างที่เพราะว่ามันมีสิ่งที่เขาต้องเฮ็ดอยู่นี่คือหลายหลายอย่างมันบ่พอแก้นี่มึงสิอัดเพลงยนบ่มึงเฮ็ดบ่เพลงเฮ็ดเพลงยนบ่
มึงต้องเฮ็ดจากอัลบั้ม
มึงจะเฮ็ดจากเอาเพลงอัลบั้มนึง
ต้องของเฮานี่มึงสิหาผู้ใดมาเปลี่ยนเพลงได้อีกรอบต่อไป
มึงสิเอาคนมึงเอาคนสวยบ่เอาคนสวยบ่
คนสวยบ่ได้
เก่งมาก
หยุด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 
เก่งเข้ามาเข้ามาได้กินอีกแล้วได้กินอีกแล้ว
รอบนี้กูได้กินตัวอีกแล้ว
ไป
แต่ว่าบอเอ็มวีภาคสองเขาเพลงหยังเขาเฮ็ดเพลงหยัง
ฮะ
จะว่าเพลงหยังบีขอซื้อ
หูแล้วนี่
คำสมัยก่อนนี่มันสิมีคำมา ตะกี้แตะกอนแต่นั่นแต่นี่มึงมักใส่คำใดที่สุด
สามคำ
สามคำ
เมื่อกี้
มีตะกี้
ให้เลือกอันหนึ่ง
แต่ก่อน ให้เลือกแต่ก่อนเล่นตะกี้แต่ก่อนแต่นั่นแต่นี่มึงเลือกหยังอ๋อ
ตะกี้ ครับมาแทนบอก
น้ำโดนไหม
ยากอีหลี ยากอีหลีถ้ามันเจ้าคนยากเลยโอ้โห
จะมาอันผลงานที่เฮาเฮ็ดบ่ผลงานนั้นที่เฮาเฮ็ดมันเป็นอีหยัง
มากมาก
บ่มันเป็นอีหยังผลงานที่เฮาเฮ็ดน่ะมันเป็นอีหยังเฮาเฮ็ดน่ะ
ช่องช่อง แม่นวะ
แม่นเด้อ
หมดเวลาแล้วอย่าพึ่งนะ หมดเวลาแล้วเกมนี้
โอเค
เดี๋ยวอย่าพึ่งถ้าทายผิด คุณได้เป๊กนะคะ
อ๋อ
เก่งคิดว่าคำนี้เป็นคำว่าอย่าง
เหม็น
เอาลงมาเลย เอาลงมาเลย
กูก็แล้วชิบเอาเรื่องมาพระเอก
อันนี้คนไปเลยกินตุ๊ตุ๊
พระเอกพระเอก
เดี๋ยว
สองเท่าแล้วกูเห็น
ชัดเลย
เอาออกดึงออกก่อน ใส่หมวกไว้
ไอ้เบี่ยวห้ามเฮีย
ใส่ไว้ ใส่หมวก
แล้วเราสิบ่คิดว่าเป็นคำนี้แน่นอน
เออ
แล้วสิเจ้าจงก็เป็นคำนั้น
แม่นเราสิเข้าใจว่าเป็นคำนั้นแต่ที่จริงแล้วมันแม่น
แม่แม่ กูคิดว่าได้ใจเล่าสิตอบคำนั้นแหละ
เออเดี๋ยวเราคำนี้กูพยายามซีเสียกินนะ
เพราะแต่ว่ามันชัดมากเลย
ไอ้เก่ง
แม่น
คือสิ่งที่กูคิดว่ามึงต้องเข้าใจ
แม่นกูเข้าใจว่าเหม็นเราก็สิเข้าใจคำนั้นที่กูบอกกูบอกให้เราจอจมไง
เอาไอ้
อืม เป็นคำว่าหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ตอบมาเลยไอ้
สาม
เอาเพลง
เอามาบ้างเอามาบ้าง
เออ
ไม่ต้องถอดหมวกดึงแต่กระดาษออก ไม่ต้องถอดหมวก
ซ่องซ่อง
โบแมน
ปิตาเหรอ
ปิดตาค่ะ ทุกคนหลับตาค่ะ
รอบนี้กูสิจังไงวะ
รอบที่สองนะคะ
กูว่ากูต้องตายง่ายเนี่ยเลยกูมีปากไว้อยู่
พี่ตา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 
ปิดตา
เล่นไปกินไปได้
เราเขาเลยเหรอ
รู้จักรอบแรกไปแล้วนะ รอบที่สองนะ
วางแผนเอา
หนึ่งสองสามไปจ้า
กูถามอีกนะ มึงบ่กินเบียร์อีกวะ
หัวละ หัวกบเกลือนหัวกบเกลือน
ภาคอันภาคหลังมาบอกเบาๆน้ำมูเลย
ไอ้นิกกี้ไปเข้าห้องน้ำไปทางไหนเนี่ย
บ้าน
เอียงบ้านเอียงคือบ้าน
เอออย่างคือบ้าน
นั่นละ
บอกกันไปซื้อๆตายสิ
ปีใหม่มึงบ่สลองไงบ่
กล้าตอบ
อย่ากลัวดิพูดไปเลย
ไอ้นิกกี้
ตอบเลย
ปีใหม่ต้องย่านยายไปใส่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หูแล้วสิ
เรียบร้อย
ตายเลย
ตายแล้ว
เอาลงมาเลยเอาลงมาเลย
ข้ามไม่ไงเด้อวะ
ยังอยู่มาถามโมไอ้ไปไหนสิ เดี๋ยวฟังไปก่อน
พี่ออนจะไปไหน
จากที่จะถามบักนิกกี้ไปไหนมันไปก่อนแล้ว
มึงเข้าใจความรู้สึกกูไหม
หรือว่าให้พี่เอา
บอกไปก่อนไอ้รถหลา
ตลอดเลยวะ
นี่บอกมันแม่ ห้องน้ำไปทั้งคนละ
อ้าวคือวนเวียน
หัวแล้วไปหัวอยู่หัวผมมันดีครับอย่าง
มันต้องอยู่แถวๆนี้ละอันนี้ละ
ก็ยัง
ท่านผู้ชมครับ หัวบ่ครับหัวผมคืออย่างครับ
โอ้เห็นแล้วเนี่ย แม่เบี้ยอยู่หันแม่ก็ กินเข้าไปบ่
แซ่บบ่กินแซ่บบ่กินแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
คำกูไปหาไอ้เบลรถ
โอ้
เฮ้ยตาย
เหมือนแบบว่าตานี่มันจีง่ายๆ
ขามกูไงเดี๋ยวขามกูไม่ให้เดี๋ยวเลย
ไปไม่
เดี๋ยวสองคนอีกแล้ว
เอาเบียร์ย่อมใจนะ
เอาเดี๋ยวยังไง
โอ้ย เจ้าบ่ต้องหัวเราะจะ
หัวอย่างเดียว
คำหนึ่งหัวเจ้า
เอาเฮียเบลเฮียเบลรู้ไหมว่าบนหัวน่ะเป็นคำว่าอะไร
ไม่ได้บอกน้ำห้อง
โอ้ยไม่ได้ขาไม่อยู่ตายแล้ว
ตอนเดียว ไหลเงาเลย
โอ้ชนะเราเมีย
สาม
ไทยมาเลย
ใบเห็นแล้วเนี่ยใบเห็นแล้วเนี่ย
ไอ้แก่ไอ้เก่งไอ้นี่บอกมาแล้ว
เออ
ไอ้
คำครับ
นี่คำหัว
เอาไปแล้ว
บอกมาแล้วไปว่า ก้อน
คืออยาก
ก้อนไอ้นี่จะตายนะ ไอ้แก่เลยบอกขึ้นมาแล้ว
ผมสีขาเจ้าเป็นภูมิใจ
แม่น
โอ้คำ
เออ
เอาคือดูเออเก่งมาก
เพราะว่าขามไปดีไหม
พูด
โอ้
หน่อย
รอบนี้ยากรอบนี้ยากบอกเลย เนาะ ยากทุกค
อันนี้ไม่ได้เรื่องนะคะ เป็นระบบสุ่มนะคะ
เออ
กูตายง่ายอยู่แล้วคือบ่ต้องมา
ทาเลยทาเลย
ไอ้ว่า ไอ้แก่เป็นคนยังไง
ตาย
เก็บเคี้ยวเนื้อเก็บเคี้ยวเนื้อ
ตอบก่อนคิดก่อนตอบยังไง
โอ้โหคำเดียวเลยดีเลย
บ่มวนเลย
มันเป็นคนซัวเนี่ย ผมตอบเรียกไงแม่ ตอบเรียกไงได้
ต้องเลี่ยงก็ดี
เริ่มบ่มวน
ต้องเลี่ยงต้องเลี่ยงก็ดีเนี่ยเอ้า
โอ้โห
มาต่อ
ไปเบลเบล
อันนี้ อันไผเป็นคนเฮ็ดเกาะ ไก่นี่ไหม บ่เอาถามซื่อๆบ่เกี่ยวกับอันนี้หัวดอก
อ๋อ บ้าน
โอ้บัด
ไอ้ ถามพี่เก่งดีกว่า
ถาม
รีวิวแบบพี่พีคร้องเพลงแนวบางอย่างนี่เป็นไง
ดี
ดี
อืม
กูบ่ได้ของ
คำเดียว คำเดียว
ไอ้เก่งมาถามมูนี่บอกถามมูนี่
อยู่
ทำให้เจก็ได้ทำให้เจก็ได้
บ่มีอันบ่มีคำอื่นเลย ดีคำเดียว
กูรู้แล้ว
กี่เกิ
กูบ่เคลิม
เอาทีนี้เจ๊ถามมั่งเจ๊ยังไม่ถาม
ถามอยู่
เจ๊ถามเพื่อนมั่ง
นั่งเบิ่งสูสามคนก็ม่วนแล้ว
เอาอันไก่อันไก่เนี่ยหนังบ่เคยมีเลย
โอ้ยใส่หนังใส่กระดูกเอาหนังใส่อยู่บ่ใส่ดูก
เพราะมันมีน้ำเละนะ
มันหยัง
อะไรหนัง
เอามันมีน้ำโตก็ได้นะ
ไอ้หยังล่ะไอ้หยังล่ะ
น้ำโตล่ะ
ไอ้หยังน้ำโตดูกปวดดูกดูกดูก
เสียวจัง
มักผู้หญิงบ่ม่วนหรือมักผู้หญิงปากแซ่บ
มาคุณยิ่งก่อนงาม
ไอ้เก่งถาม
ทำไม่เบล
ทำให้เบลทำให้เบล
ทำไม่เบล
ทำให้เบล
อย่ากี่มาเด้
เอาในปีนี้มีแผนจะไปใส่วะ
ไปหาผู้สาวแล้วเด็
แพนบ่
แผนในปีจะไปใส่วะ
ไม่ยังลูก
ไม่ไล่อีลีน่ะ
เน่ไปเมื่อไหร่เมื่อไหร่
วันหยุดไปไหนวันหยุดไปไหน
มองไปไหน
ไปไม่ไล่อีลีน่ะ11 12
11 12เดือนนี้บ่
เดือน
พ่อกับ
เป็นแต่ปีกายนี่
อย่ามาบอกกับคนทางหลังกล้องบอกให้กันท
ใจ แต่กูมาเพลิน
ไปห้วย
คนหลายมัน
ไปห้วยยังกันนะ
คนหลายมันอย่าอ่านบ่ม่วน
ไม่ไล่ไม่ไล่
แม่เข้าใจอยู่
อีลีน่ะ
ว่ามันบ่สนุก
เอาเรามี
ยังวะ
เรามีจะไปอีกวะในไพ่ปีนี้
คือมีสะวะสะอะไรนะ
นักเอกพี่เข้ามาซื้ออย่างก่อนพี่อย่างก่อน
ปุกกี้
พี่กี้บ่แม่นบ่
ปุกกี้
ปุกกี้เออเราเฮ็ดเพจอย่างก่อน
อันยังเนาะ
เหตุที่ใจ
หิ้วใจหิ้วใจนี่แหละแต่อันบ่มีไอ้เสียท่ออาหาร
เดี๋ยว
บาท
ครับ
เอาอีกแล้ว
ก็ไก่เหรอผมมองไก่เหรอเนี่ยก็ไก่เหรอ
เอาบ่ไกลก็ได้
บ่ไกล
เอา
บ่ไกลบ่ต้องถามมันดอก
เอาเว้าเรื่องหนังก็ได้
รู้สึกว่าตายง่าย
สิหนัง
แมงสี่คนยังบ่ตาย
หนังสมมุติว่าขันเฮามีขันเฮามันไม่โปรเจกต์เฮานี่ ฮะ ถามมึง
อยากเฮ็ดอยู่
ที่มึงบอกมีอย่างแน่
มึงเคยเบิ่งหนังอ่ะ บ่ตำรวจแต่งบ่ มันเฮ็ดหนังดีเด้
แต่คนบ่เบิ่ง
หนังดีเด้แก
เป็นไงเป็นไงรีวิวหน่อย
ได้จากลาบได้จากลาบ
ไอ้ที่มึงมามันดี
กูก็เคยดู เคยไปอยู่
ไปเบิ่งอยู่ไส
ฮะ
ไปเบิ่งอยู่ไส
เบิ่ง
หนังมันดี
เบิ่งอยู่หนังดี
หนังดี
กูถามว่าไปเบิ่งอยู่ไส
ก็ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เบิ่งอยู่ไส
ไปเบิ่งอยู่โลตัส
เบิ่งอยู่ไส
โลตัสหยัง
โลตัสนี่แหละ
ในโรงในโรงในโรง
ลงหยัง
โรงหยัง
ฮะ
โรงหยัง
โรงศพ
เรียบร้อย
ฮะ ตายวะ
ไม่
นึกว่าตาย
มันบ่คือกันนี่
รู้แล้วเนี่ยข้ามเนี่ยรู้แล้วจี้บอยมากเลยรู้แล้วเนี่ยข้ามเนี่ย
หมดเวลา
เธอคิดว่าเธอหัวเธอเป็น
กูบ่ค่อยจีบกูปานใด
ดูบ่เคยถาม
ใส่
ผู้ใด
ใส่
ใส่ เอาออกมาเบิง
เอาเบิ่งเอง
เป็กรอบนี้
ลง
เป็ก
โอ๊ตหนังไก่
ไอ้เบล
ไอ้เบล
ไอเบล
มันก็กินกันอยู่แล้วเห็นบ่นี่
เอาอหย่าง
เกี่ยวที่ใส่
เกี่ยว
เกียว
เกี่ยว เกี่ยว
เที่ยว
เที่ยว
ถูก
บอกให้เราว่าเราสิออกคำหยัง
เที่ยว
เขา
เป็ดคงกับพี่
สองคน
นี่กูที่กินสุดตา ตาโตไป
เอารถแห่ยูมันสิเบิร์ดแล้วเนี่ย
บ้านก็ได้กินทุกตาด้วยกัน
ต่อนะทุกคนนะ
สนาอะไรไม่อยากเล่นเนี่ย
เพิ่งมาเรียนบ่
ไอ้เก่งไอ้วิกกี้เท่าไหร่
โอ้ยบ่ได้จี้ไอ้
กูสิบอกไว้ว่าสิบอกไว้เลยว่าถามผู้อื่นไม่ถามกู ที่มาถามกูยังกูหูอยู่กูตายง่ายมาถามกู
บอกเดี๋ยวพี่นิกแล้วขาอยู่ห้องตลอด
เออแล้วกูก็บอกเองหรอก
ไม่ต้องมาถามกูหรอก
กูจะขาดตัวตายเอง
เริ่มแล้ว
เอาไป กูว่ามึงคิ้วบอกเก่งง่ายด้วยตานี่มึงน่าจะคิ้วมันได้ล่ะเครื่องหัวกูนี่ อยาก
ไอ้นี่หนาววะ
ของไปของมันของไปของมัน
ไอ้นี่หนาววะไอ้นี่
ของไปของมันวะ
ชื่น
ชื่น ชื่น
เอาโบดโบด
เอาบวช
โหวตเลยโหวต
เบาๆเป็กเด้อผู้ใด
เพราะว่าของนิกกี้ง่ายสุด เพราะว่าของนิกกี้ง่ายสุด
แมน
แต่
เฮาเฮาเฮา
ตาย ตายก็อยู่บ้าง ไอ้นี่
อีกแล้วนี่
พี่นิกถามเลยพี่นิกถาม
ป่ามูยของตาย
หนาวไว้
สิไปบ่ สิไปบ่กอง
สีร้อนสีร้อนนี่คำนี้เหรอ
สีไปบ่
หมดแล้ว อยาก
เอ้ยกล่องนั้นยี่ห้อเอียงอะของเอียงนะ
โอ้เขาท่า
เฮ้ยอย่างเงี้ยไปแว่นดิเห็น
เออ
เอียงนะ
แค่ทาง
โอ้ย
ไอ้นี่
เอาอีกแล้ว
ที่นี่มากา
ไอ้นี่ไอ้นี่
พี่หอแค่ทาง
โอ้ยเช่นนอนเช่นทาง
มึงเบอร์มันตอบคำถามดู
เอ้ากูไม่
ได้เขาตอบ
สีได้มันสีได้
เอามึงถามมันสัน เอานั่งฟังอย่างเดียว
เขาเสียบตา
กูพยายามจริง
กูก็บ้านนั้น
อย่าเวที
เสียงอย่างมาฟัง
จุ่มเจลด้วย
มันเป็นของเจ้าภาพอ่ะ
บอกมันหา
เสียงอย่าง
เฮ้ย
เสียงอย่าง
หัวหน้าเด้เป็นคนจ้าง
เขาเต้นดีปะ
ได้ยินว่าเสียงอย่าง
เฮ้ย
เกาออกก็มาเก่งอยู่
เรียบร้อย
กู
บอกแล้วว่าให้นั่งฟังบอกเด้อบอกเด้อ
ต่อต่อต่อ
ข้ามของกูมันคือแกล้งอ่ะ
ของมึงกูคิดอยู่กูจะคิ้วมึง
ยากอยู่บ่ ยากยากบอกยากเลยไม่เลยใจ ยากอยู่บอกไม่ได้ใจมันก็ดีปลอดภัยเด้เราทำนี่ปลอดภัยแล้ว
สามพยางค์สี่พยางค์ว่าเป็น
นี่หยังวะ มันกูไม่รู้เลยว่าของกูข้ามกูอย่าง
เรียบร้อย
โอ้ย
อย่างที่สุดแล้วนี่
ยนี่เป็นไง
จาน จานแจ้
มาจากไหน
ไปมาล่ำบ่
บาจีแบบนี้กูแก้หูแล้ว
ก็ได้อยู่
ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้
แก้
บิวบิวบิว
มีเรื่องดีกับเรื่องร้าย มึงอยากฟังอันใดก่อน
เรื่องของบาทบ่
อืม
หรือเรื่องของไผ
ไอ้อยากให้
บาท
ไอ้อยากแบบเล่าเรื่องอะไรก่อนสนะ
นั่นแหละ
แล้วแต่
ดี
อยากฟังข่าวดี
แมน
ข่าวดีคือ มึงบ่ทันได้ตาย
เข้าอะไรดิเข้าอะไรดิ
เข้าไร
มึงกำลังจะตาย
สรุปแล้วมันข่าวเดียวพาเรามันอยู่อันเดียวกันนั่นเนาะ
หน้าที่แต่บึ้งนั่นดีกว่า
ครับ
นู่นๆของพี่
คนเฮาเฮ็ดอีหยังยามดีใจ
อาร์ตอาร์ตหมดเวลาจ้า แล้วทีนี้ทุกคนมาทายคำของตัวเองจ้า 3
ดีใจกับห้องเย่
2
โอ้ย
1
ต่อพี่บอก
ตอบ
เย่
เอาดี
โอเค
บาสตอบ บาสตอบ
เพื่อน
เพื่อน
อีกเดียว
คำมันมาสร้างเพื่อนเขาบอกแกไปเลย
ฟังกรรมการเหรอ
เริ่มจากเทียงละ
เริ่มเถียง
เบิร์ดได้เบียร์เอามาเจอกันจริงเดี๋ยว
อ่ะบาทบาท เดี๋ยวเข้ามาหน่อย
หลับเลย
มันเย็นแท้แม่
ทีมละ
มาพี่จะทำยังไง
ยังไม่ว่า
ทีมละมูรู้แล้ว
มีแต่คำอย่าง
นี่ทางหมูดูหมูดู
มึงเยอะหวาน
อันเฮากันในบ้าน
ตามแก่ความ
ทิดแอม ดังเพียงอย่าง
ทิดแอมไม่อ้อยไฟ
มักกินผลไม้ชนิดไหน
ไรแต่กูก็มากกว่าท่านอยู่แล้ว
ของพวกเก่าคือไอ้เจเนียลสุกดี ขนาดข้ามสั่งวันนี้คิดบ่ออก
มันมีคำเมื่อกี้คำเดียว
ไอ้ งานเจ้าไปเมื่อไหร่
ก็แล้วกันจะมือ
คือคนเลยเนี่ย คำที่ผ่านไปแล้วกูว่าน่าจะเป็นคำนี้
คิวไม่พูด
เผาใหม่
เผาแล้วเผาแล้ว
โฆษณา
ไม่ได้แดกกูเด้อ
โอ้
ดอกจันได้แล้วเดี๋ยวข้ามข้ามเดี๋ยว
ผลไม้ไอ้มากินอย่าง
แตงโม
เออเอาอย่างงี้
ชีดา
อ้าวพี่ดา
คิดว่าเป็นคำเยี่ยมที่แหละ
เออ
ว่ามาบ่
มาบอก
ครับมาท่าน
ทัน
อัน เจ้าไทยเฟียดขึ้นไปเบิ่งติ๊กตอน
กินอีกแล้ว
เห็นผู้หญิงเจ้าแบบรู้สึกไง
เกี่ยวแรกนั่นเลย เน้นมาก
มึงอย่าไปบอกเข้ามาอย่างนี้ มึงเกี่ยมดิ
มึงสิให้กูบอกสระเอชอชิงเตี้ย บ่ได้แดกกู
คำว่าอย่างนี้ เจอเอชอชิง
กะให้กูเคย
ไอ้เฟียดไปเบิ่งผู้สาวเล่นติ๊กตอกเอา
จบ กลัวแล้วมันต้องบอกเองเพราะว่ามันมาวนเวียนแถวนี้
อีกหนึ่งในสาม
มึงไปกูรู้ มึงตอบมึงถามกูรู้
มึงสิไปบอกกงไว้ไร
ไอ้ถามแล้วก็ถามของ
ย่านตายเนาะ
เอาถาม หน้าแรง อ่ะหน้าฮ้อนหน้าฝนหน้าหนาว ไปเที่ยวหน้าไหน ดีที่สุด
หน้าหนาว
หน้าหนาวคนนิยมไปหม่องไหนอ๋อ
เนื้อ
เหนือ
เด่นเนื้อ
ไปเล่นเหนือ
เด่นเนื้อ
ตัดหน้าหนาวออก
ตั้งคำว่าหนาวออกอีกอย่างอีก
ฮ้อนกับฝน มึงมักอันใด หน้าฮ้อนหน้าหนาวหน้าฝนตัดหน้าหนาวก็หน้าฝนเหลือหน้าใด
หน้าดับหน้ามือ
รอดบ่
มึง
น่ารัก สวยงามงามเลย น้องแห้ง
เออได้นะ บอกไป
สวยปะ มึงมาผู้หญิงสวยวะ
จะจิถามแมงนาได้ปะเดี๋ยว
มึงมากวะ
เจ้าหันมา
สวยวะ
เนี่ย
แสดงว่าบนหัวกูนี่ชอ สระเอชอชิงยอยักษ์
เออ
มอสันก็เป็นคำว่ามอม้ามหาอากาศกอไก่ สองคำนี่ละบนรุดออนกับปาก
คนสวยงามแล้วนะ
รอบนั้นกูตายจังไดวะ
จำไม่ได้
กูสิ
คำถามเดิมแหละ ไอ้ฟีดเนี่ย
ให้ปิด
ไอ้ฟีดไปนี่เบิ้งติ๊กต็อกเนี่ย เป็นผู้หญิงแบบ เราเป็นไง
โอ้มันจะง่ายพูดมันแก่ซ้ำน่ะ
กระชุ่มกระชวย
คันมึงสิไปเที่ยว กับผู้สาว มึงสิเอาคนขี่หรือคนขี่ให้
เรื่องเที่ยวทำเก่งผมไปเที่ยว โอเคมาเที่ยว
บ่คอย
ค่อยไปบ่
มึงละแพงเลาะดู
กูเลาะอยู่แต่กูก็บ่ได้ แล้ว
บ่ค่อยไปบ่ไอ้
บ่ค่อยเลาะ
ไปเนี่ย
กูตายเข้าไปอันนี้บ่อันนี้บ่คำนี้บ่ ไม่ได้แดกกูนะ
เดี๋ยวเนาะ
ไปถาม
ว่าสิ เฮ้ยแสดงว่าคำซ้ำคำที่บางนิกีคิดเนี่ยเลยบางข้านี่รอคิ้วกูเตะ
บ่ของไอ้แก่ถามใส่ไปแล้วแบบ
สละเอพ่อพานแล้วเนี่ยสละเอพ่อพานแล้วเฮ้ย
เรายังมั่นใจเลยซะเลยเอ
เจ้าเบิ่งแกมันบอกว่าผม แต่สายตามันน่ะเบิ่งตรงนี้นะ สายตาตัวกันว่าอะไรได้เลย
หมดเวลาค่ะ
สองคำในหัวคำว่าเฉยคำว่ามัก
เออมึงบ่ตื่นกิน
อ่ะ
มึงตอบยัง ตอบคำเดียว
ทำไมต้องมองมา
ถ้าเป็นคำถามบักบาทนี่ ถ้าเป็นบางนิกี้ถามกูเนี่ยมันต้องการให้กูก็บอกเข้ามาเฉยแล้วพ่อบักบาทให้บักบาทถามนี่ บักบาทมันรู้นิสัยกูที่ว่า กูต้องตอบว่ามัก เอากูทายว่ามักแล้วกัน
เออ
งาม
สู้น่ะกี่คำนี้กู
เข้ามา
ก็ต้องคำเดี๋ยวว่าได้รับคำว่าเพื่อน
ของกูนี่
อีหลี
ของกูนี่ต้องเป็นเข้ามาไป
เอามา
เที่ยว
กูสนะตาหนึ่ง
อะไรพี่
เห็นว่ากันเลย
เป็นสนายอยู่ตาหนึ่งเลย
กูบ่ใช่
ได้